เออ เขาปั้นสวยเด้วายมาแล้ว เออ ตายแล้วมั้ง ตายแล้วมั้ง ตายแล้วมั้งเนี่ย เออ สวยอยู่ เอาอีกก่อน ขออีกหน่อย เออ สุดซอยอย่างเงี้ยแหละ เอ เออ สวยวายไปสักไกลเลยเฮ้ย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผม HotHead Channel กับเกม Lucky Neko ครับ เกมสล็อตค่าย พี จี นั่นเองนะ วันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆ อย่าง ยู โฟร์ เบ็ท เอส ห้า เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม มาครับ วันนี้เตรียมงบมาพอประมาณฮะ พอจะลุยได้อยู่นะ เออ แตกไม้เดียวแตกสวยๆก็เลิกกันเลยฮะ ปรับเป็ดลงก่อนครับ มันเยอะเกินไป เออ มา จัดหนักเรียกว่า all in เลย ไม้เดียวจบครับสูตรนี้ ไปเด้ ไปเด้ ถ้าได้กำไรไม้เดียวจบ ถ้าไม่ได้กำไรเดี๋ยวดูว่าไปต่อได้ที่เท่าไหร่ครับ มา แต่ขอให้มันจบแล้วกัน เออ มาแมวมาก่อนเลย แมวมาสวยๆก่อนเลย เออ มาเป็นรม มาเป็นรม แต่ขอให้มีแมวติดมาครับ เออ เอาแล้ว พอแล้วมั้ง แมวพอแล้วมั้ง จ่ายได้แล้วมั้ง เข้าปันต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ อื้อหือ เข้าปันลงผิดช่อง เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป มา เหมือนจะมีรางว่าต้องซื้อต่อแล้วนะฮะ เฮ้ย เออ ทุ่มทุนสร้างไปขนาดนี้ เออ เข้าปั้นสวยเด้ วายมาแล้ว เออ รู้เรื่อง เออ ต้องอย่างนี้ ปึ๊บ โอ้โห คิวมึงสไลด์มาเป็นกำแพงเมืองจีนเลยครับ โอ้ เหลือจะเชื่อ เอ้ย โอ้โห สไลด์มากั้นเม็ดนี้ แม่งเอ้ย เหมือนแกล้งกันชัดๆ เออ สวยอีกแก มา ไปต่อให้สุดอีกสองไม้ ไปต่อให้สุดฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ไปต่อแน่นอนครับ ไปได้ อย่างนี้มีต่อแน่นอน เอ้ย ไม่ให้กำไรกูเลย เหลือจะเชื่อกำไรแปดร้อย แปดร้อยไปต่อครับ เฮ้ย ปรับร้อยก็ ถึงไหม ไม่ถึงอีก โอ้โห เดียวไงดีฮะ ไป ไปต่อ ยืนหยัดอยู่ที่เดิมครับ จัดมาสูตรเดิม ออิน จ้ะ จัดไป พุทโธธัมโมสังโฆไปเลยครับ มา ลุยดิฮะ จะรออะไรอะครับ มา ไม้เนี้ยแหละ ขอหน่อยเหอะ เออ แมวมา แมวมาเป็นขบวนการ Turbo Ranger หน่อย เฮ้ย อย่ามาหย่อมๆเฮ้ย เอาแล้ว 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 เออ แมวไปไหนหมด มันจ่ายขนาดนี้ แมวไปไหนหมด เออ จบ เออ มา แถมมาตัวนึงก็ยังดีวะ คูณหกเหลือห้าไม้ เออ มาเป็นขบวนการอย่างเงี้ย เออ เข้าท่า ฮึบ เออ สวยดิ แจ็คมาเหอะ แจ็ค แจ็คเค หาย ชักจะหยาบหยาบแล้ว ชักจะหยาบหยาบแล้ว เอาเข้าไป มา อะไรดีแล้วเนี่ย เอา ผมยังไม่รู้เลยจะเอาอะไร เออ โคม โคม โคมไฟ เออ ตาย ตายแล้วมั้ง กูตายแล้วมั้ง ตายแล้วมั้งเนี่ย เออ สวยอยู่ เอาต่อเนื่องอีกนิดนึง ขออีกหน่อย เออ สุดซอยอย่างเงี้ยแหละ เอ๊ะ เออ สวยวายไปสักไกลเลยเอ้ย ฮัลโหล หูย สุดจัดฮะ เออ พอ อย่างนี้ดิ ออินมันต้องอย่างนี้ฮะ หมายเดียวนะ จบเลยครับ ไม่ต้องไปยืดเยื้อมันนาน เออ เดี๋ยวมันเอาคืน แจ็คมา โอเค very good โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หมายเดียวจบครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วย HotHead Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งฮะ วันนี้มีค่าข้าวค่าน้ำแล้ว ขอตัวลาไปก่อนครับ บาย